เฮ้ย คือมาอยู่พี่วะ เห็นบ่ สวัสดีครับสวัสดีวันพฤหัสบดีนะครับ ก็มาชมถนนคนเดินกัน ว้าว ก็เราเข้าตรงธนาคารกสิกรไทยนะครับเส้นสถานีตำรวจนะเส้นนี้นะยังไม่เคยให้ชมนะ ก็ เป็นถนนสายที่2นะ สายที่2สายแรกที่เรารีวิวไปนะครับ ก็จะมีข้าวแกงปากใต้ตรงนี้อร่อยตรงนี้อร่อยนะ ปลาดานี่อร่อยเขามาทุกเบียร์ฮะ นะซูมดูนะข้าวแกงปากใต้นี่อร่อยมาก คนใต้ก็นะฮาลานก็มีนะ เห็นไหมฮะ อันนี้ ปลาดานะปลาดาครับปลาดาถ้าอยู่ด้านหลังนะฮะอันนี้มาจากสถานีตำรวจครับ นี่มาจากสถานีตำรวจนะฝั่งโน้นนะ ก็ข้ามสี่แยกไฟแดงมาก็เจอคนสวยสุดแล้วครับคนนี้ชื่อประดาครับข้าวแกงปากใต้นี่อร่อยที่สุดในโลกครับ อร่อยที่สุดในโลกคนนี้สวยที่สุดในโลกด้วย ในสามโลกอ๋อนี่ ปากแดงแดงวันนี้นะเดี๋ยว คนสวยครับคนสวยประจำซอยฮะ <laughs> ก็ by SGM ก็พามาดูนะบรรยากาศช่วงตอนนี้ 18 นาฬิกา กับ 30 นาทีเนาะ เดี๋ยวให้ดูวิวกันนะครับ ปกติรถจะไม่ให้เข้าแต่มันมีสถานีบขส.อยู่ฝั่งโน้นนะดูเกตนะ ก็เส้นที่2นะเส้นที่2ก็เปิดขึ้นมาเมื่อในยาม high season นะครับเนาะก็เปิดขึ้นมาให้เดินกันเนาะฝั่งนี้ก็มีธนาคารกรุงไทยนะ ธนาคารกรุงไทยอยู่ฝั่งนี้นะเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ตรงนี้นะครับเนาะ ก็มาใช้บริการก็ ไม่เหมือนสมัยก่อนนะที่รีวิวไว้นะ ก็อาจจะไม่มีแบงก์มีธนาคารแต่ก็มีที่แลกแบงก์ให้นะครับสำหรับชาวต่างชาติ ก็เข้ามาก็มัน ปั่นไม่ได้แล้วนะครับต้องเดินนะต้องเดินก็เนี่ยฝั่งนี้ก็มีโลตัสนะครับ อันนี้ฝั่งนี้เป็นธนาคารนะ ใช่ไหมฮะ มานี่ก็โอเคเลย ออกกำลังกายนะอันนี้ก็เป็นอาหารละฮาลานะแหนคำเนี้ย นะ
ทุกครั้ง แม้มันต้องสุขใจ แม้เธอ อยู่ไกล แสนไกล แม้ใคร อยู่ข้างเธอ ฉันรู้ควรรักเธออย่างไร ขอบพระคุณครับ จึงยอมเข้าใจ ทุกอย่าง ไม่ทำไม่เสียใจ
โอ้สวัสดีครับ
ไม่เคย มากมาย
เออ
ทุกอย่าง
ยังเว้นไปเหรอ
เต็มใจ
กะ
ให้เธอ
โอเคโอเค
เชิญร่วมสนับสนุนกิจกรรมเพื่อจัดซื้อผ้าห่มกันหนาวให้กับเด็กๆบนดอยปีที่ 10 โครงการ Go to the ดอยนะครับ
ก็เพลงเพราะครับ อย่าดูนิดนึง เพลงเพราะคนสวยโอ้โหสวยมากเลย อันนี้ก็มีร้านดวงนะครับเป็นร้านอาหารไทยนะ เราก็จะมานี้มีธนาคารออมสิน แลกตังค์ เราเลี้ยวขวาไปเซเว่นนะเดี๋ยวหาอะไรกินก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวระหว่างนั้นก็จะจอดจักรยานไว้นะ แล้วก็ ค่อยๆเดิน entry เข้าไปนะ ไทยฟู้ดเยอะแยะมากมายเลย อันนี้เป็น bus station นะเป็นประชาขนส่งเนาะ ตรงนี้เป็นที่จอดรถตู้อยู่ในถนนคนเดินนะครับ ก็เข้ามาก็ อาจจะมีรถโดยสารวิ่งเข้ามานะก็ใช้ความระมัดระวังนะทั้งคนเดินแล้วก็ทั้งคนขับรถนะครับเนาะ เดินมา เดี๋ยวผมจอดจักรยานแล้วพาเดินนะเอาแบบ อะไรหัวไหล่ชนกัน เข้ามาก็ ใครจะมา booking ก็ tomorrow นะ on the Friday นะ private นะครับอันนี้ private private เลยฮะ original serving private เลยฮะ พรุ่งนี้นะวันศุกร์ ticket ได้ตรงนี้เลยไฟฮะต้องสังเกตไอ้เนี้ยไอ้เนี้ย นั่งแบบนะโอเคเลย ก็เข้ามาก็ฝั่งนี้ก็เป็น ศาลจังหวัดแม่ฮ่องสอน นะครับเดี๋ยวผมจะจอดจักรยานไว้แล้วก็เดินไปแล้วกันเนาะเพราะว่ามัน กีดขวางการจราจรนะ เดี๋ยวจอดจักรยานไว้หน้าเซเว่น เดี๋ยวพาชมเดินสุดซอยแล้วฮะเดี๋ยวผมจะจอดไว้ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวจอดไปจอดก่อนหาที่จอดก่อน เดี๋ยวผมหาที่จอดก่อนแป๊บหนึ่ง จอดแล้วก็เดี๋ยวจะไปเดินชมอันนี้เป็นเซเว่นอีเลฟเว่น ป้าบอกเนี่ย จอด คนหล่อประจำซอย เดี๋ยวจอดจักรยานก่อน ก็จอดของไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวเดินชมก่อน ครับ สุดยอดเลย อันนี้ร้านขนมเส้นครับร้านขนมจีนผัดไทยข้าวผัดนะครับอาหารตามสั่งก็สั่งได้เลยเดี๋ยวผมเดินดูหน่อย ดูก่อนว่าอะไร ร้านนี้อร่อยครับชิปปิ้งเนี่ยอร่อย น้ำร้อนหรือยัง ถามว่าน้ำร้อนหรือยัง นี่ของเขา อันออนปายไทยแลนด์ชิปปิ้งชิปปิ้งชิปปิ้ง อันนี้อร่อยมาก ครับ เดี๋ยวพาเดินดูนะครับนะ บรรยากาศมาหาอะไรกินนะ หาอะไรกินก่อนแล้วก็เดินดูก่อนนะ สวัสดีครับยินดีที่ได้รู้จักครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ
<laughs> ก็ของเยอะแยะนะอากาศก็เริ่มหนาว เดี๋ยวผมเดินเล่นในซอยนี้ก่อน นี่ สปิริตบาร์เห็นที่เข้าไป เดี๋ยวเดินเล่นนะ ดูบรรยากาศ ครับ ไหมฮะ ถ้าใครจะมาสูบกัญชาก็เชิญเลยครับตรงนี้ แต่แต่งได้แบบ บรรยากาศสุดยอดเลยฮะ ตอนทางเดินเข้าเนี่ย บรรยากาศสุดยอดเลยฮะ ก็มีทางเล่นนะ นี่ อ๋อ มีหม้อกระท่อมด้วยฮะ <laughs> ฮะ ดูนะ เดี๋ยวผมขอเปิดไฟแป๊บนึงนะ ครับอ๋อนี่ get in เลยฮะ get in เลย นี่ get Welcome welcome Get in และ Spirit Bar นะ โอเค เราเดินไปต่อที่ถนนคนเดินนะซอยนี้ ร้านนี้คนหล่อคนนี้หล่อ เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเดินเล่นสักรอบแล้วค่อยกลับมานะก็มีกระเป๋า handmade นะครับเสื้อผ้า ร้านสักเยอะแยะมากมายนะเราเดินเล่นก่อนนะ เดินออกกำลังกายนะเดี๋ยวค่อยหาอะไรกิน ระหว่างพักผ่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินไปถึงวัดปากขามแล้วเราก็จะเดินกลับนะครับเนาะ เราไม่ไปโซนฝรั่งนะครับเราอยู่ในประมาณโซนคนไทยเนาะเราจะเดินเข้าไปให้ดูนะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับในตอกนี้ ก็จะมีสะพานข้ามแม่น้ำปายนะครับ ก็คนเยอะต้องใส่คิวครับ อาหารอร่อยเนาะอาหารถูก อาหารถูกปากคนเยอะก็ต้องใส่คิวนะ อันนี้ก็ซอยหน้าวัดปากขามนะครับลงไปก็จะเป็นสะพาน ข้ามไปก็จะเป็นปายในฝันเดี๋ยวผมเดินให้ดูนะ เสร็จแล้วเราก็จะเดินย้อนกลับไปที่เซเว่นอีเลฟเว่นหาอะไรกินกันเนาะ อันนี้ซอยนี้ลงไปก็จะเป็นสะพานขออนุญาตเปิดไฟนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเดินไปดูวิวแม่น้ำปายตอน 18:41 นาทีนะเมื่อกี้เราเดินมาสัก 13-14 นาทีแล้วนะ ไปดูความเงียบสงบกันนะ ก็ ตอนนี้สะพานข้ามแม่น้ำปายมีแค่สะพานเดียวนะครับเพราะว่าโดนน้ำ มานะน้ำมา คือน้ำป่ามามันก็พัดไปหมด ก็เหลือแค่สะพานตรงนี้สะพานเดียวสำหรับข้ามแม่น้ำปายสำหรับเดินนะ ห้ามเอาจักรยานยนต์ขึ้นนะครับเป็นที่เดินข้ามไปนะอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นรีสอร์ทเยอะแยะมากมายนะ ไม่ว่าจะเป็นปายในฝัน อะไรเกสต์เฮาส์อะไรเยอะแยะเลย เข้ามาอันนี้หน้าวัดป่าขามนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็น Family House นะครับไป ฝั่งนู้นก็เป็นที่น้ำมันเซาะนะเห็นไหมตลิ่งพังที่รถ มอไซค์แต่ก่อนนี้น้ำมามันแถวนี้ท่วมหมดนะ ก็มีสะพานนี้เราจะข้ามไปที่ปายในฝันกัน ไปเดินไป อันนี้เป็นแม่น้ำปายนะครับ อันนี้ที่ตลิ่งมันพังนะทำการซ่อมแซมนะครับเนาะเวลาล่องห่วงก็ล่องตามแม่น้ำลงมานะครับ ก็มีความแข็งแรงพอสมควรนะครับเป็นสลิงเหล็กนะฮะ เป็นสลิงเหล็กนะครับนะ เข้าไปก็เป็นปลายในฝันนะ ข้ามไป เห็นไหมครับตลิ่งที่มันพังกำลังทำการซ่อมแซมอยู่ ตรงนู้นตลิ่งที่มันพังน้ำมันไหลเข้ามา ท่วมแถวนี้ท่วมหมดฮะ ขึ้นมานะครับ ชมบรรยากาศ ของสะพานแม่น้ำปายนะวิวนี้ สะพานมันโยกพอสมควรนะเห็นไหมฮะ สะพานมันโยกพอสมควร <laughs> สะพานโยกพอสมควรนะ โยกไปโยกมานะเวลาคนเดินนะแต่มีความแข็งแรงครับมีความแข็งแรงเพราะว่าเห็นไหมยึดด้วยเหล็ก อย่างดีเลยฮะอันนี้ปายในฝัน ว้าว เนี่ยเป็นสะพานโอเคปิดไฟก่อน สะพานก็โยกพอสมควรครับ เพราะมันเวลามันรับน้ำหนักมันก็เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวานะ ฮะ โอเคเราเดินกลับไปที่ถนนคนเดินเราจะไปปิดคลิปที่ 7-Eleven แล้วกันนะครับ Get to night เลย Get to night walking in walking street เลยฮะ Get เลยเดินไปครับ ตรงนี้ก็เป็นเส้นหน้า วัดป่าขามนะ เดินเลาะเข้ามา มันก็เป็นสะพานนะ เป็นสะพาน ปายในฝัน ถ้าท่านจะขับเลียบชมแม่น้ำปายก็ได้เลี้ยวซ้ายไป Family House นะครับเนาะ ก็ผมก็เข้ามามืดเลย <laughs> มืดไฟมืดไม่ได้เปิดไฟนะเดินกลับไปที่ถนนคนเดินครับ มาเดินเล่นเนาะ ชมบรรยากาศ ของถนนคนเดินวันที่ 19นะ19 ธันวาคม 2567 นะ ก็พามาชม ถนนคนเดินปาย SGM นะก็ เดี๋ยวเข้าไปถนนคนเดินก็ ไม่บรรยายแล้วนะครับก็ขอ จากลาท่าน ผู้ติดตามทุกท่านด้วยบรรยากาศของ ถนนคนเดินปาย SGM โอเคนะครับ มีอะไรก็ ทักทายกันได้นะครับในช่องนะครับ คอมเมนต์ด้วยความสุภาพ ปาย SGM สวัสดีครับ หาอะไรกิน โอ้ sorry sorry.
Okay, so it's gonna be pretty much the same.